ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาทดสอบการทำงานของไอ้เครื่องตัวนี้โดยการที่ ล้างเครื่องสำอางนะคะ ล้างเลยโชว์สด ก่อนอื่นเนี่ยก็ทำให้หน้ามันเปียกก่อน จริงๆก็ถ้าอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเราก็ใช้น้ำเปล่าเนี่ยก็ ล้างหน้าไปรอบนึงก่อน อันนี้ ไม่ได้อยู่ก็ฉีดน้ำแร่ สบาย เสร็จแล้วก็ ให้หัวแปรงเนี่ยมันเปียกนิดนึง จากนั้นก็มาใช้ตัว เอ่อเจลล้างหน้านะคะ วันนี้เลือกใช้ของกุรามิ พอดีเอ่อใช้แล้วรู้สึกว่าตัวนี้มันค่อนข้างอ่อนโยน แล้วก็มันถนอมผิวอะค่ะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ คือปกติเป็นคนแบบเป็นสิวง่ายอะไรเงี้ย แต่ว่าใช้ตัวนี้แล้วแบบเออมันดีอะ ก็หยดสักประมาณสามหยด เสร็จแล้วก็ ปุ๊บ เปิดเครื่อง เปิดเลย โอ้สั่นสั่น ให้ดูใกล้ๆเลย แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราใช้ใช่ปะ แดงดำ ก็เนี่ยค่ะ ตรงช่วงแก้มเนี่ยก็สักประมาณ อาจจะสักประมาณ โหโหโห แก้มสั่น แก้มสั่น ยี่สิบวิอะไรเงี้ย ก็ซ้ายขวาอย่างงี้ เรารู้สึกได้แบบ เหมือนผิวข้างในมันสั่นอะ เออ หน้าสั่นเลย ปึ๊บ โอ้โห สิวขึ้น สิวขึ้นตรงคางนิดนึง ตรงคางก็วนไปวนมาสักประมาณสิบวิ ไม่รู้ถึงเปล่า เดาก็ ก็กะเอาแล้วกันค่ะ นี่ จมูก เขาบอกว่าถ้าเราเอา ทาล้างที่จมูกเนี่ย พวกสิวอุดตันที่มัน ที่มันอยู่แถวจมูกเนี่ย มันจะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายเลย ลองค้างทิ้งไว้แป๊บนึง จริงๆแล้วมันก็แบบ เวลาล้างมันก็ดีนะ มันเหมือนแบบว่า เรานวดหน้าไปในตัว มัน มันแบบ เออ มันก็ผ่อนคลายดีเหมือนกัน โอ้โห คิ้วสั่น ประมาณหนึ่งนาทีอะ นิด ร้อย พอแล้ว อืม สดสดกว่านี้มีอีกไหม นี่ค่ะก็ เป็นคราบสิ่งสกปรกเนี่ย โอ้โห สุดยอด ที่ติดอยู่ในหน้าเมื่อกี้ก็พวกแป้งพวกรองพื้นที่ที่แต่งหน้าเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวไอ้พวกไอ้พวกเมคอัพที่เป็นสีสันพวกเนี้ย เดี๋ยว ขอไปใช้ remover เช็ด อีกทีนึงแล้วก็จะไปล้างหน้ารอบนึงก่อน คือล้างหน้าตรงเนี้ยด้วยน้ำเปล่า แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า เอ่อ ไอตัว ไอตัวเนี้ยมันทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ได้ดีไหม เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วค่ะ ก็เมื่อกี้ไปล้างหน้า ไปล้างหน้ามาแล้ว อยากโชว์เลยสด คือไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ remover อะไรพวกเนี้ย เอ้ย ไม่ใช่ อายไลเนอร์อะไรพวกเนี้ย ลิปสติกล้างออกหมดแล้วค่ะ ต่อมาเนี่ย ที่บอกว่า เออเดี๋ยวจะมาดูว่าไอ้เครื่องล้างหน้าเนี่ยตัวเนี้ยมันทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างดีจริงหรือเปล่า ก็ เอา remover ค่ะ เป็น remover ตัวนี้กุรามิเหมือนกัน ตัวนี้ เอามาลอง ใช้ดู มันจะเป็นเหมือนน้ำน้ำก็บีบมา แล้วก็มาลองดูว่า ที่เรา ล้างไปเมื่อกี้มันสะอาดไหม ยังเหลืออยู่หรือเปล่า ดูผล โห คือแทบจะไม่มีเลยค่ะ เหลือก็มีอยู่นิดนิดเดียวอ่ะ น้อยมากๆ คือตัวเนี้ย มันอาจจะเป็นแบบ ที่เมื่อกี้ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า คืออาจล้างไปแค่รอบเดียวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเหลือนิดหน่อย ก็ถือว่า มันทำความสะอาด ได้อย่าง มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างอย่างล้ำลึกจริงๆ ถึงแม้ว่าเราเราจะไม่ได้แต่งหน้า เราก็ใช้เจ้าเครื่องตัวนี้ทำความสะอาดผิวหน้าได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวเนี้ยมันจะสามารถตอบโจทย์ แล้วก็มันจะสามารถเหมือนกับว่า สาวๆก็เออลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะว่ามันแบบเออดูแล้วมันน่าใช้หรือเปล่าค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ
ไปละค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย